สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคยนะลูกนะ เรานะคะได้ทำการทบทวนในเรื่องของสระอู ซึ่งสระอูเขียนเหมือนขอไข่ แต่มีขนาดเล็กกว่า และสระอูเขียนไว้ที่ไหนลูก เขียนไว้ที่ด้านล่างของพยัญชนะต้นนะคะ และถ้าหากพยัญชนะต้นมี2ตัว เราเขียนสระอูไว้ที่ไหนเอ่ย ไว้ที่ด้านล่างของพยัญชนะต้นตัวที่2นะคะ และนอกจากนี้เราได้ทำการทบทวนในเรื่องของสระอะไรลูก สระเอ โดยสระเอนะคะเกิดจากการผสมกันหรือรวมกันระหว่าง2สระ 1 คือสระเอ แล้วก็2คือสระอะ สระเอเขียนไว้ด้านหน้าของพยัญชนะต้น ส่วนสระอะเขียนไว้ด้านหลังของพยัญชนะต้นนะคะ ซึ่งใน2เรื่องนี้เรียนมาแล้วทบทวนมาแล้วด้วย และก็ได้ทำใบงานกันแล้วใช่ไหมลูก ไหนใครทำเสร็จทั้ง2ใบเลยยกมือสิลูก มีไหมคะ ใครทำเสร็จ2ใบ แสดงว่าติดตามงานตลอดเลยนะคะ ครูออยชื่นชม ส่วนใครที่ยังทำไม่เสร็จเด็กๆพยายามตามงานนะลูกนะ อย่าปล่อยไว้จนเยอะเกินแล้วเดี๋ยวทำไม่ไหวนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนสระอีกเช่นเคย แต่วันนี้จะเป็นสระอะไรนั้นเด็กๆพร้อมกันหรือยังลูก ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูที่ใบงานกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยจ้า มาค่ะมาลูก สำหรับวันนี้นะคะ ใบงานที่เด็กๆได้รับแจกไปเนาะ จะเป็นสระเอ ครูออยจะทำการทบทวนสระเอ โดยก่อนอื่นเลยนะคะ สระเอเขียนไว้ที่ไหนลูก เขียนไว้ที่ด้านหน้าของพยัญชนะต้น โดยใบงานวันนี้นะคะ จะมีคำที่ผสมหรือประสมด้วยสระเอมาให้เด็กๆเลือกทั้งหมดข้อละ2ตัวเลือก โดยเด็กๆจะต้องเลือกตัวเลือกที่ถูกที่สุด เพื่อจะนำมาเติมให้แต่ละข้อนั้นเป็นประโยคหรือเป็นข้อความที่สมบูรณ์ มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ โอเคไหม การเติมเด็กๆสามารถวงกลมล้อมรอบคำที่ถูกต้อง แล้วนำคำนั้นมาเขียน การเขียนเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ และอย่าลืมในส่วนของการเขียนชื่อ เขียนนามสกุล เขียนชั้นป.1 แล้วก็เขียนเลขที่ตรงนี้ด้วยเนาะ เอาเป็นว่า 10 ข้อนี้เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกัน 5 ข้อในคลิปนะคะ ที่เหลือข้อ 6 ถึงข้อ 10 เด็กๆไปฝึกทำเองโอเคไหม อ่ะมากันเลย เดี๋ยวครูออยขยายให้ใหญ่ก่อน เราจะทำด้วยกัน 5 ข้อนะคะ มาลูกมา เด็กๆร่วมกันตอบคำถามด้วยนะคะ โอเคไหม เวลาครูออยถามอะไรตอบด้วยเนาะ มาเริ่มที่ข้อ 1 จิราชอบกิน มีคำว่าเกกับคำว่าเจ เด็กๆคิดว่าจิราชอบกินอะไรลูก ระหว่างเก กับเจ กินอะไรคะ กินเจเนาะเราก็จะวงกลมล้อมรอบคำว่าเจนะคะ เด็กๆวงให้สวยนะ แล้วก็เอาคำว่าเจมาเติม ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ สวยๆเลยเนาะ เสร็จแล้วข้อที่ 1 ก็จะได้ประโยคที่ว่าจิราชอบกินเจ การกินเจก็คือการละเว้นจากเนื้อสัตว์นะลูกนะ จะเน้นไปที่การกินพวกธัญพืชพวกผักต่างๆนะคะ แป้งหรือเผือกมันอย่างนี้เนาะ ถัดมาข้อที่ 2 ชาลีเป็นเด็กเก เกเรลูกเด็กๆคิดว่าเรหรือเลถึงจะนำมาเติมแล้วจะถูกต้อง ระหว่างเกเรกับเกเรคำไหนคะ รอเรือหรือรอลิงลูก เด็กๆคิดว่ารอเรือหรือรอลิงคะลูก รอเรือ เพราะฉะนั้นวงกลมล้อมรอบคำว่าเรนะคะ แล้วก็นำมาเติมตรงนี้เนาะ โอเคไหม ก็จะเป็นคำว่าชาลีเป็นเด็กเกเรนะคะ ถัดมาข้อที่ 3 ปูนาขาอะไรลูก ระหว่างเกกับเข ปูนาขาอะไรคะ ระหว่างเกกับเข ขาอะไรเนาะขาอะไรเนาะขาเก อ่ะ วงกลมก่อนเลย แล้วก็นำมาเติมนะคะ ปูนาขาอะไรลูก ปูนาขาเกนะคะกอเอเก ถัดมาข้อที่ 4 ตาแก่เดินโซอะไรลูก มีคำว่าเซกับคำว่าเม ตาแก่เดินโซอะไรลูก มีเซกับเม เดินโซอะไรคะ เดินโซเซ เราก็จะวงกลมที่คำว่าเซ แล้วก็นำมาเติมตรงนี้ด้วยนะคะ ตัวบันอะไรลูก ตัวบันอะไร ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ โอเคไหม และข้อสุดท้ายที่เราจะทำการทบทวนไปพร้อมๆกัน คำนี้นะคะอ่านว่านาฬิกานะลูก รอจุฬานะคะออกเสียงเป็นลินะ นาฬิกา มีไว้ดูอะไรลูก 1 เวลา 2 เรลา นาฬิกามีไว้ดูอะไรเอ่ย ระหว่างเวลากับเรลา มีไว้ดูอะไรคะ มีไว้ดูเวลา แล้วก็จะวงกลมที่คำว่าเว แล้วก็เอามาอะไรลูก เอามาเติมเนาะ เพื่อให้ข้อความหรือประโยคของแต่ละข้อนั้นอะไรเอ่ย สมบูรณ์นะคะ แล้วที่เหลือจะเป็นข้อ 6 ไปจนถึงข้อ 10 ครูออยฝากให้เด็กๆนั้นได้ลองไปฝึกทำเอง และหลังจากที่เด็กๆนะคะทำใบงานเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปคู่กับใบงานของตัวเองเนาะ ลงในไลน์ป.1 หรือใครจะให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายในช่วงระหว่างที่เด็กๆทำใบงานก็ได้นะคะ และนอกจากนี้ครูออยเพิ่มอีกหนึ่งอย่าง ให้เด็กๆเลือกอ่านประโยคหรือข้อความใน 2 ข้อ เลือกมา 2 ข้อนะลูก ข้อไหนก็ได้ อ่านแล้วอัดคลิปส่งลงมาในไลน์ห้องของเรานะคะ เอาแค่ 2 ข้อมา ข้อ 1 ถึงข้อ 10 เอาข้อไหนก็ได้ที่เด็กๆอยากอ่านนะคะ แต่ต้องอ่านเป็นประโยคโอเคไหม แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่นะลูก สำหรับการทบทวนสระอะยังมีอีกหลายสระเลยนะคะ แล้วเด็กๆติดตาม รอพบครูออยด้วยนะลูก สำหรับวันนี้ครูออยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ